เห็นภาพดอกเตอร์สุทินคลังแสงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม นำกำลังทหารไปเยี่ยม น้ำท่วม ที่จังหวัดอุดรธานี แล้วก็ไปช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมเอาของไปแจก ผมมีความรู้สึกแหม่ชื่นใจ นะครับว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากประชาชน นะมันเป็นอย่างนี้ คือถ้าเราพี่นาย้อนกลับไปถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากทหาร นะครับ mindset หรือวิธีคิดก็จะไปอีกรูปแบบหนึ่ง แต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากประชาชนเป็นผู้แทนราษฎร ความคิดในความห่วงใยพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับพูดง่ายๆคือเขาเรียกว่าไปเอาใจประชาชน นะครับไปช่วยเหลือประชาชน เพื่อให้ประชาชนรักและศรัทธา mindset หรือวิธีคิดแบบนี้อันนี้คือผู้แทนราษฎร แน่นอนครับ เราในฐานะเป็นประชาชนคนหนึ่งเห็นภาพกองทัพ ที่ไปช่วยเหลือประชาชนนำโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เป็นภาพที่น่าชื่นตาชื่นใจ นะครับว่าจากนี้ไป นะก็เชื่อว่า กระทรวงกลาโหมนั้นจะมีสิ่งที่มันดีๆ นะครับสิ่งที่หลายคนอาจจะคิดไว้หรือปรามาสไว้ว่าถ้าเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากพลเรือนจะทำอะไรได้ไม่เท่าที่ควร ผมว่าสิ่งที่ทำได้ดีที่สุดคือหนึ่งนะการช่วยเหลือประชาชน นะเพื่อให้ประชาชนนั้นอยู่ดีกินดีอยู่ได้กินได้ นะครับแล้วก็นำทรัพยากรกองทัพที่มีอยู่นั้นมาทำประโยชน์เพื่อประชาชนกองทัพมีความพร้อมครับ นะกองทัพมีความพร้อมทุกอย่างตั้งแต่กำลังพล กำลังทรัพย์นะกำลังเครื่องจักรเครื่องกลต่างๆนานาที่เรียกว่ามีความพร้อมทุกอย่างกว่าภาคเอกชนอื่นๆหรือว่าภาครัฐในส่วนกระทรวงอื่นๆแต่ถ้ากระทรวงกลาโหมนั้นสามารถที่จะนำสิ่งที่ เป็นทรัพยากรเหล่านี้มาช่วยเหลือประชาชนได้ก็จะเป็นประโยชน์เป็นอย่างยิ่ง ครับวันนี้ก็เลยเอาเรื่องนี้ด้วยความดีใจความชื่นใจนะครับที่เห็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งเพิ่งเข้ารับหน้าที่ยังไม่ถึงสามสัปดาห์ก็ประมาณสิบห้าวันเท่านั้นเองก็เห็นภาพบรรยากาศไปช่วยเหลือน้ำท่วมไปเยี่ยมประชาชนเอาของไปแจกเอาของไปบริจาคจากนี้เราคงจะเห็นภาพรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมตรวจเยี่ยมกำลังพลต่อไปอีกนะครับเอาละครับวันนี้ผมจำนงชัยมงคลขออนุญาตพูดออกอากาศ <laughs> แล้วครับแล้วก็ขอชมเชยขอชื่นชมนะครับไว้เพียงแค่นี้ก่อนขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ